เป็นพรรค มวลชน ที่ก้าวหน้าและตรวจสอบได้ อันนี้คือพันธกิจของพรรคก้าวไกลใน3คำ อันนี้คือเหมือนกับเป็น mission statement ที่ต้องการที่จะทำถ้าจะเป็นพรรคมวลชนได้มีความก้าวหน้าได้และตรวจสอบได้เนี่ยมันก็ต้องยึดโยงกับพี่น้องประชาชน ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนได้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ในระบบนิเวศการเมืองที่เกิดง่าย อยู่ได้และยุบยากนะครับคราวนี้ไอ้สิ่งที่ต้องการที่จะทำเนี่ยได้มีโอกาสสื่อสารกันเลยค่ะ มันอาจจะมันจะพยายามไม่
รู้ สึกส่งซิกกับเลขาแสวงตลอด
ลงรายละ ให้ลงรายละเอียดบ้างซึ่งสอดคล้องกับที่ท่านคุณหมอชลน่านพูดนะครับ กว่าจะเกิดได้เนี่ยสมาชิก 5,000 คนภายใน 1 ปี 10,000 คนภายใน 4 ปีสำหรับพรรคการเมืองที่ยังไม่มีผลผลิตไม่มีสสอะไรนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
เรื่องกับเอกสารที่ต้องทำให้ตลาดการเมืองมันคึกคักขึ้นมาได้เนี่ยพวกนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญที่จะตั้งได้ต้องมี4สาขา4ภูมิภาค อันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องลองดูครับว่าเมื่อเปรียบเทียบกับระบบประชาธิปไตยในต่างประเทศ การที่จะทำให้เกิดง่ายเหมือนสตาร์ทอัพขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยบางทีคุณจะไปคิดเหมือนกับว่ามันเป็น corporate เพราะว่าต้องจดทะเบียนอย่างงู้นอย่างนี้ทุนจดทะเบียน1ล้านใช่ไหมครับอย่างนี้
ครับ
พวกนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้เงินใช้ทอง ถ้าเป็นสมาชิกแบบรายปีต้องมีสมาชิกเท่าไหร่ครับ 5,000 คนภายใน1ปีก็ 500,000 ถ้าตลอดชีพเป็น 2,000 ครับคุณได้ 500,000 ก็10 ล้านบาทเลยนะครับ แล้วต้องมีให้ได้ครบใน10ปีต้อง maintain พวกนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้พรรคการเมืองเนี่ยเกิดยากอยู่ ผมต้องการให้ระบบการเมืองไทยเนี่ยพรรคการเมืองใหม่เกิดง่ายขึ้นครับ
โอเค
อยู่ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินก็ดี เรื่องถึงทรัพยากรบุคคลก็ดี ผมเนี่ยเป็นพรรคที่พึ่งกกต.มากที่สุดผ่านกองทุนพัฒนาการเมือง แล้วก็การบริจาคหมายเลข 164 แต่คราวนี้ข้อจำกัดมันเยอะอะครับ มันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นข้อจำกัดที่เน้นว่าให้ทำสัมมนาเยอะๆให้ทำอีเวนต์เยอะๆจะคล้ายๆกับราชการนิดหน่อย แต่ในส่วนของผมเนี่ย
ไม่แต่เราในฐานะคนเสียภาษีนะ
ผมอยากให้พรรคอยู่ได้ ครับ
ถึงแม้ว่าจะเอาเงินภาษีที่เราหักหน้าที่จ่ายให้กับพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ 164 500 บาทครับ
แต่เราก็ไม่กล้าลงนะ
อ๋อครับ
เราไม่กล้าให้ว่ะกลัวเดี๋ยวมันสรรพากรมาตรวจว่าเฮ้ยเรานี่นิยมพรรคนี้อันตรายอ่ะ
อ๋อครับอันนี้เรื่องอื่นไม่เกี่ยวกัน แต่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเวทีนี้โดยตรงเนี่ยก็คือข้อบังคับที่บังคับว่าใช้ได้อย่างไรนะครับเราเป็นอันดับหนึ่งมา 3-4 ปีซ้อน 17 เป็น 25 25 เป็น 40 กว่าล้าน แต่ไอ้40 กว่าล้านนั่นน่ะสมมติผมต้องการจะมาลงทุนในเทคโนโลยีของพรรคผมในการออกนโยบายให้ดีขึ้น เขาแคปไว้ได้แค่ 30% ห้ามเกินอีก
โอเค
70% ผมต้องไปหามาแทน
ครับ
แต่ถ้าเกิดทำสัมมนาจัดประชุมอบรมอะไรอย่างนี้เนี่ยมันทำได้
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าบุคลากรนะครับผมอยากได้มีฝ่ายนโยบายเก่งๆเขาเงินเดือนสูง ผมไม่สามารถมาใช้กองทุนตรงนี้ได้
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของทรัพยากรการเงินเนี่ย
ก็ต้อง funding จากพรรคเองไม่เกี่ยวกับกองทุน
ใช่ซึ่งพอ funding จากพรรคเนี่ยมีอยู่3ทางครับ1ก็คือสมาชิก อันที่2ก็คือขายของที่ระลึก อันที่3ก็คือจัดระดมทุนเหมือนโต๊ะจีนเหมือนอะไรทั่วไป
ครับ
ซึ่ง3ข้อนี้เนี่ยก็จะมีกฎหมายยิบยิบย่อยๆอีกเยอะพอสมควร เอกสารมหาศาลนะครับขายเสื้อพิธาอย่างนี้ครับต้องมีบัตรประชาชนต้องมีใบเสร็จชัดเจนตลอด ต้องไปขายที่เป็นอีเวนต์พรรคเท่านั้นขายออนไลน์ไม่ได้ ซึ่ง อย่างที่เรียนครับคงไม่ลงรายละเอียดแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการเมืองมาเลเซียที่นักการเมืองแบบผมตอนนี้ขายใน Instagram ขายใน Facebook ทำให้ผมไม่ต้องไปพึ่งเงินจากทุนใหญ่จากอะไรทั้งหลายรวมถึงเรื่องของระดมทุนอะไรด้วยแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องยุบยากซึ่งคุณวีระได้ถามตอนจบไปแล้วก็คงเป็นคำตอบเดิมอันนี้ผมเขาเรียกว่าประหยัดเวลา
ครับ อะไรนะเกิดง่ายเกิดง่าย
เกิดง่ายอยู่ได้ยุบยาก
โอเค
และถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยผมจะกลายเป็นพรรคมวลชนที่ไม่ต้องพึ่งทุนใหญ่จริงๆเพราะทุกวันนี้ผมสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง
เดี๋ยวผมถาม โอเค
ด้วยทุนของตัวเอง Campaign Financing
ผมถามอย่างนี้ สมาชิกพรรคก้าวไกล ตอนนี้มีกี่คน
70,000 ครับเพิ่มขึ้นเดือนละประมาณ 6,000 7,000 ตอนนี้ผมจะถือเป้าว่าต้องเป็นพรรคที่มีสมาชิกพรรคสูงที่สุดภายในประเทศไทยให้เกินแสนให้ได้ภายในสิ้นปีซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับภารกิจที่พอลาออกจากหัวหน้าก็จะคาราวานสมัครสมาชิกทั่วประเทศ
ของพรรคเพื่อไทยคุณหมอพอจำตัวเลขได้ไหมครับ
ผมน่าจะอยู่30,000 กว่าครับ
30,000 กว่าคน